ข้อความจากจิตเหนือสำนึกถึงคุณค่ะ บางทีนะเราอาจจะไม่รู้ทันหรอกสิ่งเหล่านี้นะคะมันอยู่จริงๆมันดำรงอยู่แหละแต่ว่าเราแบบอาจจะมองไม่เห็นมันเพราะว่ามันอยู่เหนือสำนึกเรานะคะมันเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่และมันต้องเป็นไปแต่เราอาจจะไม่รู้ตัว ข้อความจากจิตเหนือสำนึกถึงคุณค่ะใบแรก7ดาบเมื่อกี้ก็ได้7ดาบนะคะถูกขัดไปเมื่อกี้เลยอัดใหม่7ดาบคืออะไร7ดาบนะคะมันเป็นสิ่งที่ซุกซ่อนที่ซ่อนเร้นนะคะที่แบบว่ามันเป็นนัยยะของการเอาตัวรอดหลบหลีกจากสถานการณ์ที่ ไม่ตอบโจทย์ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยจะ โอเคกับชีวิตเรานะคะ ให้ใช้วิธีการที่เงียบสงบ ให้ใช้วิธีการแบบว่าหลบหลีกซิกแซกอย่างแยบยลนะคะนี่เป็นข้อความที่จิตเหนือสำนึกเขาบอกมาคือไม่ให้ปะทะ อะไรที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยที่ไม่เกิดการปะทะมันเป็นสิ่งดีอันนี้ต้องพูดเลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นจิตเหนือสำนึกนะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ ตัวพวกเราเองในชีวิตประจำวันนะคะ7ดาบ7ดาบมันคือสิ่งที่มันซุกซ่อนมันซ่อนเร้นสิ่งที่มันแบบว่า มันเป็นอะไรที่มันแบบถูกปกปิดเป็นการกระทำแบบเงียบๆนะคะหรือไม่อาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีโปรเจกต์งานก็อาจจะทำงานที่เงียบๆที่แบบว่าคนอื่นคาดไม่ถึง5เหรียญนะคะ5เหรียญ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะต่อให้คุณจะอยู่ในสถานการณ์สภาวะที่มันดูขาดแคลนดูยากลำบากนะคะ5เหรียญมา confirm ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณมีผู้นำทางจิตวิญญาณของคุณก็คือตัวตนสูงกว่าตัวตนที่ดีที่สุด higher self หรืออะไรที่คุณคาดไม่ถึงในช่วงเวลาที่แบบว่า มันเหมือนจะไปต่อไม่ได้แต่มันจะเหมือนจะมีแสงนำทางส่องมาให้คุณในจังหวะเวลานั้นทุกครั้งเลย เหมือนคุณมีของดีอ่ะแล้วก็ คนที่ ไม่ประสบความสำเร็จง่ายๆเจอบททดสอบเยอะๆเนี่ย มันมักจะแบบว่าบั้นปลายของเขาอ่ะมันมักจะสำเร็จ5เหรียญมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตมากๆนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในตัวเองมากๆกว่าที่จะผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคอะไรไปได้นะคะ6เหรียญ จิตเหนือสำนึกของคุณอยากจะบอกว่าให้คุณสมดุลตัวเองทั้งการให้และการรับ ให้และรับอย่างสมดุลนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเราให้อะไรใครมากเกินไปเหนื่อยรู้สึกว่าจะเหนื่อยไปฝ่ายเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวความรักที่ทำงานหรือว่า เป็นการให้อะไรก็ตามแต่ ที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะให้กลับมาทบทวนตัวเองนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินนะคะเรารู้สึกว่าเรามีแต่ฝ่ายที่เสียเนี่ยให้ถอยทับออกมานะคะเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวเราเองนะคะที่สำคัญที่สุดนะไม่ใช่คนอื่นนะให้มีความสมดุลนะคะทั้งการให้และการรับนะคะ อีกนัยยะหนึ่งก็คืออาจจะได้รับการเปย์ก็ได้นะคะอาจจะได้รับการเปย์จากใคร การเปย์จากใครหมายว่าเปย์จากตัวเองนี่แหละ จากสิ่งที่เราทำถึงพร้อมอะแล้วมันก็จะมาเปย์ให้เราอะ The Death เห็นไหม สิ่งที่เราทำถึงพร้อมแล้วเขาจะเปย์ให้เรา เมื่อเราทำเหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถึงพร้อมหากว่าช่วงนี้คุณเจอกับสถานการณ์ที่มันยากลำบาก7ดาบ5เหรียญ และคุณน่ะ รู้ตัวเองว่า คุณเริ่มเหนื่อยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิต มันเป็นการ transformation การยุติบทบาทเก่าๆเดิมๆเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ คุณจะได้รับการเปย์ จาก จักรวาล The Death ไม่ใช่ไพ่ที่ร้ายแรงนะคะ The Death เนี่ยมันอาจจะเป็นการเหวี่ยงคุณออกจากสถานการณ์นี้ ออกจากสถานการณ์แย่ๆมันอาจจะเป็นการเหวี่ยงคุณออก เพราะว่าคุณเริ่มกลับมาตระหนักแล้วว่าเฮ้ย เหนื่อยเกินไปไหม นี่ The Death มาเพื่อเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงจากข้างในคุณเองนั่นแหละ เพราะว่าคุณตระหนักรู้แล้วไงว่า มันเหนื่อยเปล่า ใต้สำรับเด็กดาบ เด็กดาบคือการรอคอยคำตอบ เป็นพลังงานของความอยากรู้อยากเห็นเด็กน้อย หัวไวนะคะ แล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงด้วยเป็นน้องเสือน้อยที่แบบน่ารัก คือรอแบบชิลๆ ใต้สำรับเนี่ยมันมาบ่งบอกอะไรที่มันอยู่ในใจคุณเนาะ คือสถานการณ์7ดาบกับ5เหรียญที่มันทำให้คุณแบบรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอะ แต่คุณไม่ได้เหน็ดเหนื่อยแบบว่าโทษตัวเองอะคุณเหนื่อยแต่คุณเข้าใจอะคุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องมาเหนื่อย คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องมาเหนื่อย แล้วคุณก็เข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยคุณเหนื่อยเปล่าไหม ถ้าคุณเหนื่อยเปล่า คุณก็พร้อม เนี่ย ถ้าคุณเริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ฉันเหนื่อยเปล่าหรือเปล่าเนี่ย6เหรียญเนี่ย มันไม่สมดุลกันเลย มันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ เนี่ย ถึงเวลานั้นนะคะ จักรวาลน่ะเขาก็จะเหวี่ยงโอกาสการ transformation ตัวเองให้คุณ การลอกเปลือกจากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อให้คุณ การยุติบทบาทเก่าๆเดิมๆให้คุณ ด้วยพลังงานความไร้เดียงสาของคุณ พลังงานความ เขาเรียกว่าอะไร ความรักไร้เงื่อนไขแบบเด็กๆ ความชิลของคุณ ความที่แบบว่าคุณแบบเหมือนจะแบบ ไม่ใช่คนที่แบบมีน้ำเต็มแก้ว คนที่พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดใจตัวเองให้กับสิ่งใหม่ๆ ไม่จมจ่อมอยู่กับที่เดิม อยู่กับสถานการณ์เก่าๆเดิมๆเนี่ย คุณพร้อมเปิดรับในใจคุณอะเปิดกว้างมาก อะไรก็ตามมาเลย อะไรที่เป็นโอกาสใหม่ในชีวิตที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองต่อยอดไปได้มาเลย แล้วคุณดำรงอยู่ด้วยอะไร อารมณ์ดี ดูเสือน้อยนี่เสือน้อยน่ารักไหมเนี่ย อารมณ์ดีแบบไม่ได้เกรงกลัวอะไรอะ พร้อมรับทุกโอกาสจากจักรวาลที่ The Death จะมา transform ให้คุณนะคะ ขอให้คำทำนายนี้เป็นคำทำนายที่ดีทุกคนนะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่จิตเหนือสำนึกอยากจะสื่อสารกับคุณค่ะ